โอ้ my god ทุเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊มาตังแฟร์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูนะคะ ตังแฟร์หรือว่าปารีส13นะคะ จะมีขายของเยอะแยะค่ะ เหมือนไทยเลยค่ะ แต่เจ๊พาไปซื้อขนมไทยนะคะ ไปกันค่ะ แล้วก็จะมี ขายไทยบาทด้วยค่ะ นี่ค่ะ ร้านโปรดของเจ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรคะ
ถ่ายรูปไปทำโมเดลเหรอ
<laughs> ทำ YouTube ค่ะ
อ่า
อ๋อ มีห่อหมกด้วยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไป เอาไม่ตัวเลยดอก
มีลอดช่องขนมชั้น นี่ของเจ้ยต้องเหมาค่ะ ขนมชั้นค่ะ
ฮะ
เอา3กล่องค่ะ เอา3กล่อง ม
ถ้าเป็นไรยืดแต่ปลาคุณเล่าแต่ปลาให้อะมันเหลือกล่องเดียวหมดแล้ว
ี ว้าย
มันมีอยู่บ้านแต่เอามาไม่หมด
เอ้ย อย่าปลาบอกมานะ
ตะกี้ก็เอาไป7 กล่อง
บรรยากาศเหมือนประเทศไทยเลยค่ะ ขายของค่ะ แบกระดินค่ะ
มาทำไทยอ่ะ
นี่ก็ร้านคนไทยอีกค่ะ เหมือนกันค่ะ
ด้วย
นี่ค่ะขนมไทยบ้านเรานะคะ มีลาบงัวพร้อมจ้ะ
จ้า ไม่แดดเดียวมึงหนูแดดเดียว อ๋อนี่เนื้อ ฟ้ามีเนื้อแดดเดียวด้วย
นี่ค่ะ ผู้ช่วยค่ะ ไป ได้ขนมกลับบ้านกันค่ะ ที่นี่ก็มีปลาตั้งโกด้วยค่ะ ดูค่ะปลาตั้งโกของจีนนะคะ จะมาร้านขายเป็ดนะคะ เป็ดย่างเป็ดอบค่ะ แซ่บละลายค่ะ อยู่ตังแฟร์นะคะ เข้าไปกันเลยค่ะ คุณสารอคิวแล้วค่ะ เออากานะสิมูเป นุปาคุเป มาม่าผัดไทยก็มีค่ะ 70 เซนค่ะ มีหลายรสเลยค่ะ เยอะแยะค่ะ อันนี้เป็นค่าเป็นกล่องค่ะ ยกกล่องค่ะ นี่ค่ะ โกแก่นะคะ ของโปรดอ้ายค่ะ ของโปรดคุณสาค่ะ ชอบไหมป๊า ชอบ โกบิโก้ให้คุณสาด้วยค่ะ ของโปรดค่ะ แอลก็มีนะคะ ผักบุ้งก็มีค่ะ กิโลละ18ค่ะ ต้นหอมไทยนะคะ กิโลละ17ค่ะ ตะไคร้กิโลละ17เหมือนกันค่ะ กิโลละ17เหมือนกันค่ะ มะละกอค่ะ พริกไทยค่ะ แพ็คละ2ยูโร20ค่ะ ผักบุ้งจีนนะคะก็จะถุงใหญ่ค่ะถุงละ5ค่ะ ถุงใหญ่เลยค่ะ คะน้าค่ะกิโลละ3ยูโรค่ะ เอาไปด้วยค่ะคะน้าหมูกรอบค่ะ ไปได้ลูกชิ้นเนื้อกับหมูยอค่ะอร่อยค่ะ ใส่มาม่าค่ะ จ่ายตังกันค่ะ ไปดูที่บ้านนะคะมีอะไรบ้างค่ะ ใบอีตู่ ค่ะบินโตน แม่นจะบ่ขึ้นเนาะ
ขึ้นก็หอมข้างหลัง
จ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจ๊จะเอาถุงหนึ่งค่ะ นี่ร้านไทยนะคะเจ๊เข้ามาร้านไทยพี่เขาค่ะโอ้โหเยอะแยะเลยค่ะกับข้าวค่ะ ที่ร้านเพื่อนนะคะแวะมาได้ค่ะอยู่ปารีสค่ะ
เอามาใส่ล้อเห็นเลยเลย
ใช่แล้วจ้า
แล้วในถุงนี่ ไป
โอ้โหเยอะแยะเลยค่ะกับข้าวค่ะสุดยอดค่ะ
พอให้แกแต่กินนะ มันบ่ได้ไข่มันหัวเขา มันเก็บ เขาบอกว่ามันขาดไปซักยาอะไร
กลับบ้านกันค่ะ <laughs> นี่ค่ะจะได้เป็ดย่างนะคะ ตังแฟร์ค่ะ โอ้ยตัวใหญ่อวบเลยค่ะ แล้วก็หมูกรอบด้วยค่ะ ตัวนี้ก็21ยูโรนะคะหมูกรอบก็11ยูโรค่ะ แซ่บๆใจมีไส้ด้วยค่ะ ไส้หมูค่ะ5ยูโรค่ะ มีขนมชั้นด้วยนะคะ ขนมชั้นกล่องละ2ยูโรค่ะ กล่องใหญ่ๆเลยค่ะ น่ากินค่ะบ้านนี้ชอบกินขนมชั้นค่ะมีตะโก้เผือกด้วยค่ะ แล้วก็มีอะไรนะ เจ้ยจำไม่ได้ค่ะ เจ้ยจำไม่ได้ <laughs> แล้วก็ มีส้มหมูค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะทำมาเรียบร้อยค่ะ แซ่บๆค่ะ ใบอีตูค่ะ ใบอีตูแล้วก็มะละกอค่ะลูกนี้มะละกอ ใหญ่ๆนะคะ14ยูโรค่ะลูกนี้ค่ะ แล้วก็มีแคบหมูด้วยค่ะ แคบหมู5ยูโรค่ะ นี่ เด็ดๆค่ะ ซอสเย็นตาโฟค่ะ13ยูโรค่ะขวดนี้ค่ะ เอาเรื่องเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็ได้แซ่บๆค่ะยังเหลืออีกค่ะในถุงจะยังไม่เก็บนะคะ ดูกันค่ะ แคบหมู แล้วก็มี ปูแก่ นี่ค่ะของคุณสาค่ะ ได้มา2ค่ะ ต้มยำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ผักเผือกค่ะวันนี้ได้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ